โอ้ my พระพุทธเจ้า Look at his eyes สิ
เรื่องยายล่ำนี่มันเป็นยังไงวะ
อย่าบอกนะว่า
เราต้องช่วยยายแลมให้ฟื้นขึ้นมาเหรอ
ก็ทำนองนั้นแหละ แล้วก็เลยว่าจะมาทางสายมูอ่ะ
แล้วบ้านเนี้ย ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่หลังนะที่ทำพิธีลงขอนในกรุงเทพอ่ะ
น้องๆที่จะมาดูพิธีลงขอนน่ะเชิญขึ้นบ้านได้เลยนะครับ
เฮ้ยมึง เดี๋ยวพวกกูต้องไปแล้วว่ะ ลุงเจ้าของบ้านแกเรียกแล้ว เดี๋ยวว่ากันนะ
เออ ไปแล้ว
ไปเลย
อันนี้น้องแคท เป็นลูกค้าของเราวันนี้เนอะส่วนปุ้นไอเชียน เป็นลูกของลุงเนี่ย มันเป็นขอน หรือว่าร่างทรงนั่นแหละ
สาธุ เจ้าพระคุณ คิดถึงเหลือเกินเจ้าค่ะ ขอให้วันนี้ได้เจอจอเถอะนะเจ้าค่ะสา ธุ
จอร์ดว่ะ หัวฝรั่งด้วย กูว่าบันเทิงแน่ๆมึง
โอ้ย โอ้ยโห น่าจะคิดถึงแฟนมากเลยอะ
ตายแล้วยังคิดถึง It's spooky romance อะ
เฮ้ย ผีนี่เขาคานกันแบบนี้เหรอวะ
โอ้ my พระพุทธเจ้า Look at his eyes สิ
น่ากลัวจังเลยค่ะ อยากจะสวดมนต์อะแต่ว่าไม่กล้าค่ะ กลัวว่าถ้า สวดไปแล้วผีออกจะไม่ได้ข้อมูลนะคะพี่จอย
เฮ้ย ไอผีบ้า มึงจะดมแรงหนาวะ นี่ผีหรือว่าคนทรงมันหื่นกามกันวะเนี่ย ไม่
Why มัน คุ้นๆจังเลยอะ เดจาวูสุดๆ What kind of ghost is this anyway? Wait, no, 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 no.
หยุดนะ อยากกินไหม ทำตัวดีๆก่อน นี่ของโปรดใคร ขนมแมวเลียของโปรดเขานะคะ
Ew, how could you eat that?
พี่จอยเป็นผีแมวเหรอเนี่ย
สามารถรับชม UnlimitedLoveTheSeries ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNcut บน onegrand.vip เวลา 22 นาฬิกาเท่านั้น